สวัสดีครับดีกับ PK Audio นะครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ test ไปหมดทุกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ มีอีกท่านไหนที่ชอบ mix นะครับผมนะครับ ตัวนี้จะเป็น Yamaha แท้นะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอ่าอันนี้นะครับ มีรอยนิดนึงนะครับ แล้วก็นอกนั้นปกตินะครับผม แล้วก็ปั๊มนูน จิตฮิตกันปั๊มนูนนะครับ ปั๊มนูน ปั๊มนูน ซีเรียลนะฮะเรือนแสงแม่อ่าอินโดนีเซียปั๊มนูนนะครับผมหม้อแปลงแท้นะครับ หนักแข็งนะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเลยครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม เดี๋ยวจะเป็นตัวใหญ่นะครับ อันนี้ Yamaha นะครับผม ใช้งานปกติทุกอย่าง Yamaha แท้นะครับ สภาพสวย ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้นะครับเป็น เอช เอ็กซ์ สิบหก นะครับผม test ทุกช่องใช้งานปกตินะครับ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม ฟังก์ชันครบนะครับผมอ่าตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มือหนึ่งอยู่ แปดพันเก้าร้อย ประมาณนี้เนาะอ่าสภาพสวยนะครับ ใช้งานปกติ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ความพิเศษคือจะเป็นตัวปรับเหมือน Soundcraft ท่านเคยเห็นไหม มันจะมีเนี่ย mid bass อ่ากลางแหลมอะแล้วมี low ใช่ไหมมี mid low แล้วก็มีแหลมนะตัวนี้ฟังก์ชันจะพิเศษกว่า sound base รุ่นทั่วไป จะเป็น sound base รุ่นพิเศษ จะเป็นรุ่น เอช เอ็กซ์ อ่า เอช อาร์ เอ็กซ์ สิบหก นะครับ จะเป็นตัว สิบหก Channel นะครับผม ตัวก่อนตัว สิบสอง Channel ก็ขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย แล้วนะครับผม ตัวนี้อยู่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับผม สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ตัวนี้นะครับ Arto Arto นะครับผม Arto อยู่ที่ สามพัน นะครับผมส่งนะครับผมแบตเตอร์นะครับผมอ่าเดิมๆนะครับผม ใช้งานปกติทุกอย่างตัวนี้ สามพัน พร้อมส่งนะครับ คอร์ส อี คิว ตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับอ่ะเดี๋ยวท่านไหนสนใจติดต่อมานะครับผม ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ จัดชุดโปรได้นะครับ โปรจะเป็นโปรยูโรเทคสไลด์ยาวนะครับ ชุดนี้นะครับผมมือมือหนึ่งก็เฉพาะ อี คิว ก็ สี่พันเก้าร้อย ละ มือสองราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย คอร์สอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม อ่าชุดนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย หรือว่าจะเอาลงถูกจัดโปรตัวนี้ก็จะประหยัดลงอีกตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม ดี บี เอ็กซ์ แท้ สามพันห้าร้อย ผมส่งนะครับ อ่าตามมหาจักรมีนะครับผม ส่วน ดี บี เอ็กซ์ แท้ของ Made in นะครับ ยู เอส เอ นะครับผมกับ Made in China ตัวนี้จะเป็น สองสองสามหนึ่ง อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แล้วจะเป็น ดี บี เอ็กซ์ แท้ตัวนี้ หนึ่งสองสามหนึ่ง นะครับแต่ละยาวตัวนี้อยู่อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าสภาพสวยนะครับผมใช้งานปกติ test หมดทุกตัวแล้วนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับผมโอนก่อนส่งเท่านั้น ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ ดอกสิบสองนะครับยังเหลือเหมือนเดิมนะครับสนใจ add ไลน์มา ตู้ นะครับ ยังเหลือเหมือนเดิมนะครับผมตู้ใบละเจ็ดร้อย ค่าส่งออกเองนะครับ พี เอส สิบสอง เอามาอัปเดตกันนะครับเหลือประมาณนี้เนาะเหลือไม่เยอะ ส่วนมิกยามาฮ่านะครับขอบคุณพระอาจารย์ เดี๋ยวเราจะส่งให้นะครับเนื่องจากบางตัวที่เราเจอนะครับผมตัวนี้มันหลวมสายไปสายมาเราก็ไม่ส่งให้อันนี้มันแน่น นะครับก่อนหน้านั้นตัวที่มีแหลกนะครับเรา เราไม่ได้ส่งให้พระอาจารย์นะครับเราตีกลับ ก็คือตัวที่ใช้งานปกติเท่านั้นนะครับ ใช้งานไม่ปกติเราไม่เอานะครับผม หรือใช้งานปกติแต่ว่ามีตำหนิก็ไม่เอานะครับ ท่านไหนสนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ มิกยามาฮ่าสนใจติดต่อได้ครับตัวละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่ง นานๆมาทีหายากแล้วนะครับท่านไหน ที่จะใช้สงกรานต์จัดชุดกลางชุดเล็กชุดใหญ่ เป็น power mix นะครับเป็น mix ดิจิตอลนี่ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะส่วนมากไปเป็น power mix นะครับผมอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม สนใจติดต่อได้ครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ อืมท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อมานะครับผม พูดถึงขนส่งนะครับ ท่านไหนที่ว่าจะให้ ขนส่งแฟลตขนส่งนิ่มบอกได้นะครับอ่าส่วนมากเราจะเน้นนิ่มเข้าไปทีเดียวนะครับผม บางท่านบอกนิ่มมันไม่ค่อยได้ละไกลบ้างมาช้าบ้างก็เปลี่ยนเป็นแฟลตนะครับบางท่านเหมือนเชียงรายบางท่านให้เป็นแฟลตเราก็ส่งให้นะครับผม ครับ ตัวนี้นะครับฟังก์ชันครบเลยนานๆมาทีนะ ตัวนี้ไม่ค่อยมาเลยมันจะเป็นรุ่นใหญ่ของ Soundbase เนี่ยแหละความพิเศษของเขานะครับมันจะปรับที่ mid low ได้อ่า แล้วก็ปรับ low อันนี้ mid low รายละเอียดมันจะชัดขึ้นนะครับผมตัวนี้ ไฟขึ้นสี่แถวปกตินะครับ ยู เอส บี เล่นได้ปกติลองหมดแล้วนะครับผม ท่านไหนสนใจติดต่อมาได้นะครับ ซาวเบสนะครับผม ตัวนี้ที่ สามพัน มี Yamaha ก๊อปเกรด A อยู่หนึ่งตัวนะ หนึ่งสองสี่ เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นก๊อป นะครับ จาก ห้าพันห้าร้อย เราลดให้เหลือ สี่พันเก้าร้อย พร้อมส่ง อะแดปเตอร์จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีรู จะเป็นตัวนี้นะครับ กล่องครบ อ่า กล่องครบเลย นี่ อ่า เป็นเกรด สาม เอ แท้นะครับผม อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งเลย จัดโปรสงกรานต์เหลือตัวเดียวนะครับ แล้วก็ไดเวลกนะครับ ดี บี เอ็กซ์ อ่า ดี บี เอ็กซ์ แท้ นะครับ ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ไดเวลก พี เอ แท้ อ่า ปรับสองทางสามทางไว้หมดแล้ว เอาไปเปิดได้เลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ อ่า ท่านไหนสนใจนะครับผม ติดต่อได้เลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ รับจัดชุดนะครับ ตามงบนะครับผม บางทีท่านบอกว่าส่งไปให้ดูก่อน โห ส่งไปเยอะท่านก็เลือกไม่เป็น นะครับ เยอะนั่นเยอะนี่เกินงบอีกนะครับ บางทีก็เลยบอกว่าท่านมีงบเท่าไหร่ เดี๋ยวเราทำเสนอให้ดีกว่า มันจะจบ แต่ถ้าขอดูหน่อย ส่งให้ power สองร้อย กว่าแท่น เงียบกริบเลย เพราะไม่รู้จะเลือกอันไหน เพราะฉะนั้น ก็เลยว่าต้อง ต้องให้ดูก่อนนะครับ ใช่ครับผม โอเคเนาะ เดี๋ยว power อยู่นี่ สามพันเก้าร้อย ตัวบนนะ ข้างล่างอยู่ สามพันหกร้อยห้าสิบ ราคาจะพร้อมส่งเลยนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม ครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ สไลด์เดิมหมดนะครับ เอียงอย่างนี้นะครับ เอียงแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เท่ากันหมด นะครับผม อะแดปเตอร์แท้นะครับ ส่วนมากมันจะ มันจะไม่ติดติ๊กเกอร์ของแท้ มันจะเป็นปั๊มนูนเนี่ย อ่า อันนี้ อันนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์ แต่ตรงเนี้ย ถ้าของก๊อปมันจะไม่ใช่ปั๊มนูน มันจะติดติ๊กเกอร์ แต่เนี่ยของแท้จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ อ่า พลาสติกแข็งของยามาฮ่า จะไม่ลอกง่าย จะหนักทนตกไม่ค่อยแตก ของก๊อปมันจะเบา ตกแป๊บเดียวแตกนะครับผม ส่วนปลายทางไม่มีนะครับ เช็คเครดิตได้ เอามาฝากกลุ่มความรู้เครื่องเสียงกลางแจ้งด้วยครับผม เข้าไปเช็คเครดิตก่อนโอนด้วยนะครับ บางท่านโดนโกงนะครับ วันนี้บอกเลยว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราอยากให้ไปเช็คเครดิตก่อนโอนนะครับผม ส่วนทางทีมงาน พี เค Audio นะครับ ฝากกลุ่มความรู้เครื่องเสียงกลางแจ้งเข้าไปด้วยนะครับผม แล้วก็ อ่า เพจ พี เค Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วก็ฝากช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ เอาความรู้แล้วก็สินค้า นะครับ มาอัปเดตกัน แล้วก็ ส่วน พี เค Audio นะครับ จะมีบัญชีนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ จะส่งให้ลูกค้าแบบนี้ทุกท่านนะครับ โดยโจรทั่วไปถึงก๊อปไปก็ก๊อปไม่เหมือนนะครับ ท่านสังเกตนะ ก่อนจะโอนดูบัญชีเป็นชื่อนะครับ บางทีอาจจะเป็นเลขบัญชีอื่น แต่ชื่อจะเป็นชื่อนี้อย่างเดียวเลยนะครับ กิติพงษ์ฐาน้อย ถ้ามีชื่ออื่นนะเดี๋ยวก็จะแนะจะบอกให้ทางช่องนะครับ ว่าเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรบ้างต้องโอนเป็นเป็นชื่ออะไรบ้างเนาะ อ่าดีเบรกแท้นะครับ นี่สามพันหกพร้อมส่ง ใช้งานปกติทุกตัวครับ โอเคนะครับผม ทีมงานคอดิโอนะครับ เสนอสินค้าไปประมาณนี้ส่วนมิกยามาฮ่านะครับ ท่านไหนสนใจ add ไลน์มาคุยเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามีให้ท่านอีกนะครับผม นานๆจะมาทีนะมิกยามาฮ่าต้องรีบนะครับผม หายากแล้วใกล้สงกรานต์แล้วคือของไม่ค่อยมีเลยบอกตรงนะครับตอนนี้ ยามาฮ่านะครับ ถ้าของเราก็จะเป็นสีสดใสนะครับ ใช่ไหม อ่า สีสวยนะครับ ถ้าเป็นตัวนำเข้าอ่ะมันจะเป็นสีสวย มันจะไม่มีรอย มันจะไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ ขนส่งบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับผม เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมส่ง ท่านไหนสนใจติดต่อได้ครับผม ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ ตัวนี้อยู่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ อยู่ สามพันห้าร้อย power mix อยู่ สี่พันห้าร้อย นะ รุ่นเดียวกันแต่ว่ามี power กับไม่มี power นะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวทีมงาน Audio นะครับ ขออนุญาตไปแพ็คของก่อน แล้วเดี๋ยวสนใจตัวไหนติดต่อครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ อ่า สวัสดีครับ